สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล คลิปนี้ก็จะพาไปฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์แล้วก็แถมด้วยชาวเวียดนามนะฮะ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์สามประตูต่อหนึ่งทำให้สกอร์รวมเราเฉือนฟิลิปปินส์หนึ่งลูก และปิดจ็อบได้สำเร็จแบบที่ไม่ต้องไปลุ้นจุดโทษนะครับ และผ่านเข้าชิงกับเวียดนามได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งผมจะขอเริ่มจากคอมเมนต์ของทางฟิลิปปินส์ก่อนนะครับ ซึ่งคอมเมนต์แนวๆที่แปะรูปนะครับ ไอ้ลูกที่มันเป็นประเด็นเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ผมจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ เพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่แปะรูปเนี่ยเขาจะแปะรูปอย่างเดียว เอาเป็นว่าบอกให้รู้ไว้ก่อนนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยยังคาใจกับลูกนี้ แต่ก็มีชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะฮะที่ออกมาเฉลยในกลุ่มแฟนบอลว่าสรุปลูกนี้เนี่ยออกหรือไม่ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคอมเมนต์ทั่วไปตามสื่อต่างๆก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่สื่อ New ไฟว์ ของทางฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่านี่คือโลโก้ใหม่ของพวกเขาก็ไม่รู้ว่าใครไปตัดต่อนะฮะ แต่คืองานไวมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นกีฬาประเภทเดียวที่ไม่มีการถ่ายทอดสด เพราะมันคือเรื่องเงินล้วนๆ จึงไม่เกิดการเสียสละเพื่อประชาชน คอมเมนต์ต่อมา กรรมการเข้าข้างไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ชัยชนะไม่ควรเป็นของไทยแลนด์ กรรมการตัดสินเอียง ชัดเจนว่าผู้ชนะควรเป็นเรา คอมเมนต์ต่อมา เราควรภูมิใจในทีมฟิลิปปินส์ ฉันไม่เชี่ยวชาญเรื่องฟุตบอล ฉันคิดว่าแมตช์นี้จะยุติธรรม แต่ที่ฉันเห็นมันมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับผู้ตัดสิน สองประตูแรกของไทยแลนด์ไม่มีการเช็ค วี เอ อาร์ ด้วยซ้ำ แน่ละ เพราะไทยแลนด์เป็นเจ้าบ้าน คอมเมนต์ต่อมา มันยากที่จะชนะ เพราะผู้ตัดสินลำเอียง คอมเมนต์ต่อมา ถึงเวลาที่อากินาโดควร retire คอมเมนต์ต่อมา ตอนแรกก็สู้ได้ดี แต่พอหมดแรงก็โดนบุกจนแพ้ คอมเมนต์ต่อมา AFF ไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์ได้เข้าชิง เพราะพวกเขาหาเงินจากเราไม่ได้ก็คือคอมเมนต์นี้เขาจะสื่อว่าเรื่องเรตติ้งฟุตบอลเนี่ยฟิลิปปินส์สู้ไทยไม่ได้นะครับ ฉะนั้นทาง AFF เนี่ยก็เลยให้กรรมการเข้าข้างไทยเพื่อให้ไทยได้เข้าชิง สรุปก็คือไม่พอใจเรื่องกรรมการนั่นแหละนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่โหดร้ายเกินไป ถ้ากรรมการไม่ปล่อยให้ลูกแรกเป็นประตู ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์จะได้เข้าชิง และฉันคิดว่ามันจะไม่ถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ คอมเมนต์ต่อมา เพราะนี่มันคือธุรกิจยังไงล่ะ คอมเมนต์ต่อมา คราวหน้าฉันต้องไปดูฟิลิปปินส์ชุดนี้เล่นแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมาไม่แปลกใจ ทำไมพวกเขาถึงชอบมองว่าเราเป็นประเทศแห่งบาสเกตบอล คอมเมนต์ต่อมา ความมั่นใจของนักเตะหายไป บางทีพวกนักเตะอาจรู้ว่ากรรมการตัดสินลำเอียง ขอให้อดทนเอาไว้นะ Underdog Underdog เนี่ยก็คือฉายาของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ คำว่า Underdog เนี่ยมันแปลว่าทีมนอกสายตาประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เป็นไร เราไม่ใช่ประเทศแห่งฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมา บอลออกชัดเจน แต่ไม่มีการเช็ค วี เอ อาร์ ประตูแรกไม่ควรเป็นประตู ช่างเถอะ แต่ก็ดีใจที่ทีมฟิลิปปินส์สู้ได้ดี คอมเมนต์ต่อมา คืนนี้ฉันควรทำเมนูอะไรดี ผัดไทยถ้าจะดี อันนี้ออกแนวกินให้หายแค้นนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยาก ผู้ชมในสนามเราแค่ เจ็ดพัน ในขณะที่ไทย สามหมื่น AFF เลยไม่อยากให้เราได้เข้าชิง เหตุผลที่เราถูกเขี่ยให้ตกรอบ และพวกเขาก็ทำได้ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากสื่อแรกนะครับ มาต่อกันที่สื่อที่ สอง ของฟิลิปปินส์ที่มีชื่อว่า On Sports คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ไม่ว่ายังไงไทยแลนด์ก็คือยักษ์ใหญ่ของภูมิภาคนี้ เหมือนกับบาสของฟิลิปปินส์ในอาเซียน ที่ครองอำนาจมาหลายสิบปี แต่การต่อสู้อย่างกล้าหาญของทีมฟุตบอลทำให้พวกเขามาไกลถึงจุดนี้ แบบที่ไม่มีใครคาดคิด พูดจริงๆนะ แม้แต่แฟนฟุตบอลก็ยังไม่เคยจินตนาการ คอมเมนต์ต่อมาได้ที่ สาม ร่วมก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว ทีมชุดนี้ยังมีลุ้นอีกเยอะ คอมเมนต์ต่อมา นี่คือการเข้าใกล้นัดชิงที่สุด มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม นี่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ของฟิลิปปินส์ ข้อดีคือแกนหลักเรามีอายุน้อย มีนักเตะอายุน้อยหลายคนที่เล่นในลีกยุโรป เรเยสก็เพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด และจะกลายเป็นซาบี้แห่งเอเชีย แต่ไทยแลนด์ก็เหมือนกับเกาหลีสำหรับฟิลิปปินส์ในเรื่องบาส ที่คุณอาจได้ลุ้นบ้าง แต่สุดท้ายด้วยประสบการณ์ของพวกเขา มันก็ยังเหนือกว่าเรา คอมเมนต์ต่อมา ไร้สาระที่คุณโพสต์อะไรแบบนี้ ในเมื่อสถานีของคุณไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ น่าละอายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้เราควรได้เข้าชิงแล้ว เราเล่นได้ดีกว่าในช่วงต่อเวลา และประตูแรกไม่ควรถูกนับ ชัดเจนว่าลูกได้เลยเส้นไปแล้ว แต่นักเตะเราก็สู้เต็มที่จนจบเวลา พวกคุณกดดันแชมป์เก่าจนถึงขีดสุด แม้ว่ากรรมการจะเอ็นเอียงก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ประตูสุดท้ายที่ไทยยิงได้ แสนจะเจ็บปวด และก็แนบอิโมจิร้องไห้ คอมเมนต์ต่อมา บอลที่เลยออกเส้นของไทยแลนด์ควรถูกเช็คด้วย วี เอ อาร์ คอมเมนต์ต่อมา ทีมเราไม่ได้แพ้การแข่งขัน แต่เราแพ้ผู้ตัดสิน บอลออกเส้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกนั้นควรเป็นโมฆะ และผู้เล่นไทยยังฟาวล์รุนแรงเกินเหตุ บางครั้งผู้ตัดสินไม่ให้แม้แต่ใบเหลือง ฉันดูฟุตบอลมาหลายพันนัด คือเขาพิมพ์มาแบบนี้จริงๆนะฮะ ฉันดูออกว่าผู้ตัดสินเข้าข้างไทย จนทำให้เกมที่สวยงามพังพินาศ ถึงแม้ว่าไทยจะถูกประกาศว่าเป็นผู้ชนะ แต่พวกเขาก็ได้ทิ้งรสชาติแย่ๆเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมา การชนะไทยเป็นไปไม่ได้ เพราะกรรมการลำเอียง แต่ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่กล้าหาญ ทีมนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา ใครจะไปนึกว่าไทยจะมีผู้เล่น สิบสอง คน ด้วยการมีผู้ตัดสินร่วมด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปปินส์ควรชนะถ้า วี เอ อาร์ ทำงาน แต่ไทยไม่มี วี เอ อาร์ สำหรับเรา คอมเมนต์ต่อมา พวกคุณสู้จนนาทีสุดท้าย ถึงจะแพ้ แต่เราก็จะอยู่เคียงข้างพวกคุณ ขอบคุณที่สู้อย่างกล้าหาญในการเจอกับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ดูแล้วน่าเบื่อ นอกจากลูกแรกที่เรายิงได้ ที่เหลือไม่มีอะไรเลย ผู้เล่นไม่มีความกระหาย โมเมนตัมเป็นของไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา สมาธิหลุดในนาทีสุดท้าย ไทยแลนด์มีความกระหายมากกว่า พวกเขาถึงได้เข้ารอบชิง คอมเมนต์ต่อมา เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ปกติแล้ว ไทยกับเวียดนามจะครองความยิ่งใหญ่ แต่เราก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ คอมเมนต์ต่อมา ครึ่งหลัง หลังจากที่ไทยแลนด์เปลี่ยนตัว และมีผู้เล่นบาดเจ็บ พวกเขาก็เจอสถานการณ์ที่เลวร้าย พวกคุณทำได้ดีแล้วอัสเคาคืออัสเคาเนี่ยเป็นฉายาของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ แปลว่าหมาข้างถนน นี่ก็เป็นตัวอย่างของคอมเมนต์ตามเพจสื่อนะครับ ซึ่งจะเป็นคอมเมนต์แบบทั่วไป ทีนี้เรามาต่อกันด้วยคอมเมนต์ในกลุ่มแฟนบอลฟิลิปปินส์ครับ หลังจากที่มีสมาชิกท่านหนึ่งเขาได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับลูกที่เป็นประเด็น โดยเขาโพสต์ภาพนี้นะครับ ซึ่งถูกตีเส้นแบบ วี เอ อาร์ อันนี้เดาว่าเขาน่าจะทำเองนะครับ เพราะเขาพิมพ์ว่าสำหรับประตูแรกของไทย มันอาจจะดูแปลกๆ แต่จากการสังเกตของผม ถือเป็นประตูที่ถูกต้องจากการตีเส้นสมมาตรที่ใช้เวลาพอสมควร ผลคือยังมีส่วนด้านบนของบอลยังขนานอยู่บนเส้น ผมโพสต์รูปนี้หลังจากที่ไทยได้ประตูที่สองที่ดูเหมือนจะล้ำหน้า แต่เส้น วี เอ อาร์ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ล้ำ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับไทยที่ชนะการแข่งขัน และขอชื่นชมฟิลิปปินส์ที่สู้เต็มที่จนหมดเวลา อ่ะ อันนี้ก็เป็นโพสต์ของเขานะฮะที่เขาได้พิมพ์ไว้พร้อมกับแนบรูปประกอบ ทีนี้ครับเรามาฟังความเห็นของชาวฟิลิปปินส์ที่มีต่อโพสต์นี้กัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันคิดว่าอาจต้องใช้มุมที่ดีกว่านี้ในการดู เพราะมันขึ้นอยู่กับมุมกล้องของสนาม แต่ที่เกิดการถกเถียงเพราะ วี เอ อาร์ ไม่ยอมแสดงภาพที่ถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมา ฉันแค่หวังว่าผู้ตัดสินจะตรวจสอบให้ดีกว่านี้ว่าออกหรือไม่ ก่อนที่จะตัดสินให้เป็นประตู แต่เขาตัดสินโดยไม่ตรวจสอบ วี เอ อาร์ คอมเมนต์ต่อมา มันคือความรับผิดชอบของไลน์แมน ฟีฟ่าควรแบนผู้ช่วยคนนี้ เพราะนี่คือเกมสำคัญ พวกเขาควรระวังให้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมา บอลเตะในบ้านของพวกเขา คุณคาดหวังอะไร คอมเมนต์ต่อมา บอลออกชัดเจน แต่ก็ยินดีด้วยกับทีมฟิลิปปินส์ที่พวกคุณสู้อย่างเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมา เหมือนลูกของญี่ปุ่นในเวิลด์คัพเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในกรุงมะนิลา โดยเขาพิมพ์ว่า บอลทั้งลูกยังไม่ได้ข้ามเส้น ฉะนั้น play จึงดำเนินต่อ เป็นการตัดสินที่ถูกต้อง สรุปก็คือคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของห้อง วี เอ อาร์ นะฮะ ที่ไม่ยอมเอาภาพตอนตีเส้นเนี่ยมาให้ดูตอนที่ถ่ายทอดสด ไอ้ประเด็นเนี้ยมันก็เลยไม่เคลียร์ตรงนั้นให้มันจบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ฮะเราแวบไปดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันหน่อยดีกว่า ว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นกันยังไง หลังจากที่ไทยสามารถผ่านทะลุไปชิงกับพวกเขาได้สำเร็จ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยผมจะเอามาจากสื่อเทาๆสองสี่เจ็ดนะครับ ซึ่งโพสต์ของสื่อเทาๆสองสี่เจ็ดเขาได้โพสต์ว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่เวียดนามเนี่ยจะชำระหนี้แค้นเมื่อสองปีก่อน อ่ะทีนี้ครับเราไปฟังคอมเมนต์กันดีกว่า คอมเมนต์แรกกล่าวว่าโค้ชไทยกำลังมีปัญหาเรื่องกองหน้า นี่คือโอกาสดีที่ซวนซอนและเตียนลินจะบดขยี้พวกเขาที่เวียดตรี และหยุดไทยไว้ที่แชมป์ติดกันแค่สองสมัย เวียดตรีเนี่ยก็คือสนามนัดหน้าที่ทีมชาติไทยจะเตะกับเวียดนามนะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเวียดนามไม่ได้แชมป์ถือว่าเป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่าถ้าอากาศฟ้าฝนผู้คนเอื้ออำนวยเวียดนามอาจจะได้ลุ้นแชมป์คอมเมนต์ต่อมาเตรียมหม้อไฟใส่ตะไคร้เยอะๆแล้วสวดคาถาให้ผู้รักษาประตูไทยคือโอนาน่าและถล่มพวกเขาที่เวียดตรี คือจะบอกว่าแฟนเวียดนามเนี่ยพวกเขาเล่นของที่สนามเลยนะฮะอย่างในหน้าเจอกับอินโดเนี่ยก็มีแท่นพิธีด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับการเจอไทยแลนด์ทำให้ฉันมีความสุขกองเชียร์เวียดนามจะโห่ร้องด้วยเสียงกึกก้องคอมเมนต์ต่อมาจะกินหม้อไฟไทยให้เลือกระดับอ่อนถ้าเลือกระดับสูงมันจะเผ็ดแสบปากแล้วก็แนบอิโมจิหัวเราะคอมเมนต์ต่อมาฉันกำลังตั้งตารอวันที่สองเดือนหน้าอย่างใจจดใจจ่อคอมเมนต์ต่อมาให้ชนะไทยในเวลาปกติอย่าลากไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเหมือนที่ฟิลิปปินส์เพิ่งทำคอมเมนต์ต่อมาไทยเพิ่งเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหวังว่าเวียดนามจะชนะไทยในเวียดตรีเพื่อชำระหนี้แค้นคอมเมนต์ต่อมาขอบคุณฟิลิปปินส์ที่ช่วยตัดกำลังนักเตะไทยคอมเมนต์ต่อมาอย่าได้ประมาทไทยพวกเขามีระเบียบและมีคลาสบอลคอมเมนต์ต่อมาหวังว่าเราจะชำระหนี้แค้นเมื่อสองปีก่อนและคว้าถ้วยรางวัลไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์นี้นะฮะโดยเขาบอกว่าผู้บรรยายย้ำว่ารอบชิงเวียดนามจะได้เปรียบเพราะไทยเล่นจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษและได้พักน้อยกว่าเวียดนามหนึ่งวันแต่จำเหตุการณ์ที่ฉางโจวได้ไหมที่เล่นกันถึงช่วงดวลจุดโทษแต่สุดท้ายในอีกนัดก็ทะลุจนได้เข้าชิงก็คือเขาพูดถึงเหตุการณ์ชุด ยู ยี่สิบสาม ของเวียดนามนะฮะอ่ะคอมเมนต์ของชาวเวียดนามก็เอาไปประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอสรุปก็คือชาวเวียดนามตอนเนี้ยก็ตื่นเต้นแหละนะครับเพราะการเจอกับไทยในนัดชิงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับการเจอฟิลิปปินส์นะฮะแต่ถ้าให้พูดถึงแมตช์นัดชิงในฝันของชาวเวียดนามยังไงก็ต้องเป็นการเจอกับไทยอย่างแน่นอนซึ่งไทยเรานะครับมีโปรแกรมจะเตะรอบชิงนัดแรกในวันที่สองมกราคมหรือก็คืออีกสามวันข้างหน้าซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับทีมชาติไทยพอตื่นมาปุ๊บนะฮะเตรียมตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องเดินทางไปเวียดนามเลยส่วนจะเหลือเตะกับเวียดนามได้กี่คนนะฮะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาติดตามข่าวกันอีกทีและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ